จ้ะสวัสดีค่ะแม่นิดดวงเฮงนะคะวันนี้เอาแนวทาง โค้งสุดท้ายมาฝากFC หรือฝาก เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามแม่นิดดวงเฮงนะคะ ก็แม่ก็จะมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะความฝันเมื่อ คืนก่อน คืนวันเป็นวันโกนก่อนจะเป็นวันพระเนาะก็จะคือก็ฝันว่า ลิงกัดขาแม่เนาะ ลิงกัดขา สองตัว อีกตัวหนึ่ง ก็หลุดไปแล้วแล้วมันเหลืออีกตัวหนึ่ง ก็ให้ย่าเป็นคนเอาออกให้เป็นย่าให้เป็นคนเอาออกให้แต่ย่า ก็เสียไปแล้วเนาะ ก็ จะเป็น ปลิงก็จะเป็นถ้าตีเป็นเลขนะ ถ้าตีเป็นเลขปลิงเนาะปลิงก็เป็น8แล้วเนาะ เป็น8แล้วมันกัด2ตัว ก็เป็น2แล้วมันหล่นไปอีกตัวหนึ่งแล้วมันเหลือตัวหนึ่งก็เป็น1และย่า แกเสียเนาะ ก็จะตีเป็น ผีเป็นเลข4ผีนี่เป็นเลข4และย่าก็อายุ56ตอนแกเสียอายุแก56อันนี้เป็น ตีเป็นเลขเนาะ ก็จะเป็น 82 81 65ก็เป็น56อันนี้ถ้าตีเป็นเลขก็จะเป็น แบบนี้นะ ลิงเป็น8 2ตัว หลุดไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ย่าเป็นคนเอาออก ย่าเป็นคนเอาออกผีเป็นเลข4เนาะ พอมา ย่าเสียอายุ56ปี อันนี้ก็จะแยกออกมา82 81 56 56เป็นอายุย่า ที่แกเสีย อันนี้ก็จะเป็น ปลิงตีเป็นเลข8 81 82 ถ้า FC ชอบก็ รับนะคะ จัดไปเลยนะคะ หรือคนไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่นิดดวงเฮงด้วยนะคะที่เพจ YouTube แม่นิดดวงเฮงนะคะ จะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้รวยๆก็ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงนะคะ พุทธังเปิดดวงธรรมังเปิดดวงสังฆังเปิดดวงขอให้เงินไหลเทมาเงินมาเทมานะคะ